ซักกว่าจะเซส ความสำเร็จที่กว่าจะสำเร็จ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับลิเดียในซักกว่าจะเซตความสำเร็จที่กว่าจะสำเร็จ พอดแคสต์ที่จะนำเสนอมุมมองความสำเร็จที่เจ๋งที่สุดของแขกรับเชิญ ที่เคยห่วยที่สุดในรูปแบบของเขาเอง บอกเลยว่าแขกรับเชิญใน อี พี นี้ของเราเนี่ย ก็ยังไม่ธรรมดาอีกเช่นเคย เพราะเขาเคยเป็นถึงอดีตนักกีฬา Esport ทีมชาติ แต่ปัจจุบันเขาได้ผันตัวมาเป็นนักดนตรีแทนแล้วค่ะ เพราะบางคนนะคะอาจมีเส้นทางชีวิตที่ไม่เหมือนกัน สิ่งที่เราตั้งเป้าหมายไว้ตั้งแต่แรกเนี่ย อาจจะไม่ใช่เส้นทางของเราก็ได้ หรืออาจจะเหมาะกับเราทั้งสองทางก็ได้ค่ะ และตอนนี้นะคะ แขกรับเชิญของเราเนี่ยก็ได้นั่งอยู่ข้างๆเราแล้วค่ะ ยินดีต้อนรับแบงค์ธนดลชัยแก้ว สวัสดีค่ะแบงัค์
สวัสดีคร บสวัสดีครับผมแบงค์นะครับชั้นปีสามคณะนิเทศศาสตร์สาขา Broadcasting ครับ
ว้าว เป็นไงบ้างคะ
โอ้ก็ดีมั้งงานค่อนข้างจะเยอะ
อ่า เมื่อกี้นะคะ ตอนต้นเนาะเราได้เกริ่นไปแล้วว่าแบงค์เนี่ยประสบความสำเร็จทั้งสองทางมาบ้างแล้วเนาะ อยากรู้ว่าแต่ก่อนเนี่ยความก่อนที่จะสำเร็จเนี่ย มันก็ต้องมีอุปสรรคมาก่อนถูกปะ
ครับผม
งั้นเริ่มในเรื่องแรกกันก่อนดีกว่า ในเรื่องของการเป็นนักกีฬา Esport เนาะว่ามันเริ่มยังไงทำไมถึงได้มาเป็นนักกีฬา Esport คะ
มันเริ่มจากความบังเอิญเนาะก็เราอ่ะก็แค่อยากเล่นเกมสนุกไปวันๆไม่ได้คิดจะจริงจังกับมันมากอยู่แล้วแล้วทีนี้เราไปเจอนักกีฬาท่านหนึ่งที่แบบอาจจะอยู่เกมเดียวกัน
อืม อ่า อืม
แล้วจากนั้นเขา add เพื่อนในเกมมาเราทักแชทมาว่าแบบสนใจอยากจะลองแข่งขัน Esport ดูไหม
อืม
อะไรอย่างนี้ครับ
อ่า แล้วตอนนั้นเราตัดสินใจยังไงอะแบบนานไหมหรือว่าตกลงเลยหรือว่าปฏิเสธก่อนแล้วค่อยแบบไอ้นี่ทีหลัง
ใช้เวลาในการตัดสินใจไม่นานมากครับโดยที่เขาเราเด็กเราชอบอะไรที่มันท้าทายอยู่แล้วแล้วก็
อืม
มีเวลากับมันด้วยก็เลยลองลุยดูเลย
อ่าก็คือเป็นการเลือกทำในสิ่งที่แบบเราอาจจะไม่เคยจริงจังมาก่อนแต่แค่รู้สึกว่าอยากลองกับมันบ้างเพราะตอนนั้นรู้สึกว่าอยากหาอะไรทำถูกไหมอ่า
ใช่
แล้วตอนนั้นที่แบบเราเข้าไปอะเป็นอย่างที่เราคิดไหม <laughs> แบบมันรู้สึกว่ามันต้องต่างอยู่แล้วแหละในเรื่องของความต่างมันต้องต่างตั้งแต่แบบเพราะว่าถ้าเราเล่นแบบไม่ได้จริงจังอ่ะมันก็จะเป็นอีก feel หนึ่งแต่อันเนี้ยเข้ามามันคือการแข่งขันมันคือทีมอ่ะเออตอนนั้นมันแบบความรู้สึกเป็นไงบ้าง
โอ้ ก็ก็คิดไว้อยู่แล้วว่ามันแตกต่างแต่ไม่คิดว่ามันจะแตกต่างขนาดนี้
คือมันต่างกันเกินไป
<laughs> ใช่แบบรูปแบบทีมการเล่นอะไรเงี้ยแบบต้องปรับเปลี่ยนหมดเลยด้วยความเราเล่นคนเดียวอ่ะแล้วทีพอต้องมาเล่นเป็นทีมอ่ะ
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
มันก็นะต้องปรับตัวเยอะหน่อย
มันต้อง work เข้าหากันอะไรอย่างนี้แล้วก็ความกดดันเพิ่มขึ้นด้วยถูกไหม
ใช่ ใช่กดดันมากเพราะตอนแรก ก็ไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้นหรอก
อ่าอ่า แล้วอ่ะอย่างที่บอกเมื่อกี้ใช่ป่ะว่าไม่ได้เล่นเก่งมากอ่ะ เราเคยถูกแบบถูกว่าบ้างไหมในนั้นตอนที่แบบตอนซ้อมหรือว่าเฮ้ยทำไมถึงเล่นแบบนี้เลยทำไมถึงเล่นไม่ได้อะไรเงี้ย
ในช่วงแรกก็มีอยู่บ้างครับเพราะว่าเล่น ตัวละครในเกมได้น้อยด้วยอะไรเงี้ยนี่พอมาเป็น
อ่า
e-sport นะครับมันต้องเล่นได้ทุกตัวของในตำแหน่งนั้น
อ่าอ่าต้องทำต้องทำความรู้จักทุกตำแหน่งอะไรอย่างงี้เพื่อให้แบบ
ทุกตัวเลย ใช่
สลับสับเปลี่ยนกันได้
ใช
อ่าตอนนั้นเราทำยังไงกับมันมาแบบ
่
จัดการความรู้สึกตรงนั้นยังไง
ก็อันนี้ก็รับฟังแหละเราเราก็รู้ทั้งรู้แหละว่ามันต้องเล่นได้หลากหลายอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ก็เก็บไปทำการบ้านอืม
อ่าค่อยๆค่อยๆฝึกพยายามฝึกกับมันเรียนรู้กับมันเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วพอเราเข้าไปอยู่ข้างในในนั้นแล้วอ่ะมันมีอุปสรรคอะไรบ้างอ่ะ
ใช่ใช่ อุปสรรคแรกที่เจอเลยก็คือ
อืม
โดน manager โกง
อืม
โกงค่าสปอนโกงค่าโทรศัพท์แต่แบบไม่ได้อะไรเลยได้แค่แบบพวกค่าแข่งที่ชนะอะไรเงี้ย
อืม
อืม
แล้วตอนนั้นเราได้มีการแบบไปทักท้วงเขาไหม
ก็ทวงแล้วนะครับสองสามรอบคือเขาไม่ได้หายหรอกเขาตอบแต่ไม่ได้แล้วหลังจากนั้นก็หายไปเลย
คือตอบแต่ไม่ให้
<laughs> ใช่ตอบตอบแบบตอบดูเลี่ยงๆอ่ะ
อ่าอ่าอ่าก็เลยแบบตอนนั้นทำไงก็คือปงกับมันเลยไหมแบบโอเคไม่เอาก็ได้
เออปงแล้วเขาก็หายไปเลย
นะมันก็ก็ถือว่าเป็นช่วงแรกที่เราเข้ามาด้วยแล้วก็เจอเหตุการณ์แบบนี้ด้วย
ใช่
อ่าแล้วทีนี้เราแบบอันนี้มันเป็นอีกหนึ่งสาเหตุเลยไหมที่แบบ ทำให้เราแบบไม่อยู่กับ ตรงนี้แล้วอะกับการเป็นนักกีฬา Esport
เออไม่มันไม่ใช่สาเหตุหลักมันเป็นแค่อารมณ์ในตอนนั้นครับเพราะถ้า
อืม
<laughs> เราไม่อยากไปต่อในตอนนั้นเราก็ไม่มาถึงจุดที่มาไกลกว่าเดิม
อ่า มันก็คือตอนตอนนั้นมันแค่เป็นหนึ่งบทเรียนสำคัญเฉยๆที่เข้ามาในช่วงแรกทำให้เราแบบมีภูมิคุ้มกันมากขึ้นว่าอนาคตเราต้องเจอกับอะไรบ้างอ่า
ใช่ ใช่ครับ
อ่าอันนี้มันก็คือเป็นความ unsuccess ตอนในเส้นทางในเส้นทางแรกแล้วกันเนาะ โอเคเท่าที่ฟังเมื่อกี้เนาะก็รู้สึกว่ามันก็ success อยู่นะ แล้วทำไมแบบ ถึงไม่ไปต่อกับเส้นทางนี้ล่ะ
เรารู้สึกว่า เราถึงจุดที่อิ่มตัวกับมันมากแล้วจริงๆเราค่อนข้างที่จะเหนื่อยกับมันนะเนาะ
อืม
เรามาไกลเกินกว่าที่เราจะคิดไว้แล้ว
อ่าอ่าอ่า
อืมมันเลยแบบหมด passion
อ่ามันเราก็คือเราหมด passion กับสิ่งสิ่งนั้นเพราะว่าเรารู้สึกว่า มันมา ไกลเกินกว่าที่คิดไว้เยอะเหมือนกันอ่า
ใช่
แล้ว แล้วพอเราหมด passion กับตรงเนี้ย passion ใหม่ๆที่เราหา มันคือการเป็นสู่เส้นทางที่สองก็คือการเป็นนักดนตรี
ใช่ครับ
มันเริ่มยังไงล่ะครับ
มันเริ่มมาจากว่าด้วยตัวครอบครัวของแบงค์เนี่ยคุณพ่อกับพี่ชายค่อนข้างที่จะชอบเล่นดนตรีมากชอบฟังเพลงเขาก็จะแบบเปิดกรอกหูเราบ่อยๆอ่ะไม่รู้เปิดกรอกหูตั้งแต่อยู่ในท้องแม่เลยหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อะไรประมาณนั้นแล้วแบบเราซึมซับกับมันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเราก็เริ่มชอบมันอ่ะอืม
อ่าอ่าอ่า อ่า อืมก็คือเริ่มมาจากที่บ้านที่แบบเราซึมซับโดยที่แบบที่บ้านน่าอาจจะเป็นคนชอบเล่นดนตรีหรือฟังอะไรพวกนี้อยู่แล้วถูกไหมคะ
ใช่
แล้วแบบเรารู้สึกแบบตอนที่เรามาเป็นนักดนตรีอันนั้นคือเราเลือกโดยที่แบบความชอบที่แบบติดมาหรือว่าความกดดันที่แบบที่บ้านเล่นดนตรีแล้วเราต้องเล่นด้วย
มันเรื่องมาจากว่าเราเราชอบส่วนตัวด้วยแล้วทางบ้านก็ไม่ได้กดดันด้วยว่าเราต้องเป็นอะไรต้องไปทำอะไรอะไรเงี้ย
อ่าก็คือเขาให้อิสรภาพในการทางเลือกของเรา
ใช่ ใช่ครับ
อืมแล้วตอนที่เราลองมาเล่นดนตรีเนี่ยการฝึกนี่คือมาจากคุณพ่อเลยด้วยเหรอคะ
ใช่เขาก็สอนเราโดยตรงเลยแหละเราไม่ได้ไปเรียนพิเศษด้านนอกอะเนาะ
อืม
อืม
ถ้าถ้าถ้านับจากการฝึกมาประมาณกี่ปีแล้วที่แบบเราเล่นดนตรีมา
หืม
ให้นับตั้งแต่เด็กเลยไหม
เล่นดนตรีตั้งแต่หกเจ็ดขวบ
อ่า
ปีนี้ยี่สิบสอง
งั้นเราขอไม่นับเป็นเลขกลมๆแล้วกัน
กิฟ <laughs> หลักสิบหลักสิบประมาณหลักสิบ
โอเคพิธีกรตกเลขนะคะโอเคหลักสิบหลักสิบเนาะแล้วพอเราได้รู้สึกว่าเราฝึกแล้วเนี่ยเรารู้สึกเรามีการแบบได้ไปลองแบบฝีมือไหมหรือว่าได้ไปโชว์ที่ไหนไหม
ก็มีเล่นตามร้านทั่วไปอะไรอย่างงี้ครับอืมไปเล่นหาเงินอืม
อ่าอ่า แล้วเป็นไงบ้างคะตอนนั้นผลผลตอบรับกับการที่เราแบบได้ไปลองฝีมืออะ
ก็โอเคนะเราเรารู้สึกตื่นเต้นนะในช่วงแรกอ่ะเพราะเราแบบไปเล่นต่อหน้าคนดูแล้วก็แบบ
อ่า อ่าแล้วไม่เคยด้วยถูกไหมเป็นครั้งแรกอะไรเงี้ยอ่า
ใช่ ตื่นเต้นมาก
แล้วการประกวดล่ะเราเลยเคยเคยลองไปแบบไปประกวดหรือไปแข่งที่ไหนไหม
ในเส้นทางของทางด้านประกวดเนี่ยคือครั้งแรกเลยอ่ะปีที่แล้วเองก็คือ The Voice ปีที่แล้ว
อืม
อืมที่ได้เปิดใจลองไปดู
แล้วตอนนั้นผลเป็นไงบ้างคะ
เข้าแค่รอบแรกครับแต่รอบถัดไปอ่ะไม่ไม่ได้เข้า
อ่าก็คืออ่ะอันนี้อันนี้มันคือเป็นรอบไม่ใช่รอบออดิชั่นหรอหรือว่า
ต้องผ่านรอบที่สองก่อนถึงจะได้ไปออดิชั่นครับก็คือต้องผ่านรอบแรกแล้วก็รอบสองถึงได้ไปออกรายการ
อ๋อโอเค อ่าก็คือตอนนั้นก็คือได้แค่รอบรอบแรกที่เขา จัดแข่งกันใน
ไม่ไม่ครับไปผ่านผ่านรอบแรกได้ไปเข้าสตูดิโอเนี่ยรอบสอง
อ๋อสตูดิโอเขาเริ่มสองโอเคแต่เราก็ไม่ได้ ออกรายการ
ใช่ยังไม่ผ่านค่อนข้างยากกดดันอยู่แต่ละคนนี่คือแบบ
ใช่โอเค
ตัวเป้งๆอ่ะ
ก็คือ อ่าโอเคแล้วตอนนั้นเราคิดว่าข้อผิดพลาดของเราคืออะไรอะ
ตัวตึง อาจด้วยเรื่องความ จะบอกว่าลาไม่พอมันก็น่าจะข้ออ้างน่าจะเตรียมตัวมาได้ไม่ดีมากพอมากกว่า
อืม ก็คือเป็นอีกหนึ่งจุดที่ น่าเสียดายสำหรับเราเหมือนกันถูกไหม
ใช่มันเสียดายเหมือนกัน
ตอนนั้นมันเฟลมากขนาดไหน
ไม่ได้เฟลมากขนาดนั้นเรารู้สึกว่าเราภูมิใจกับตัวเองด้วยนะที่เราแบบ เออว่ะมาครั้งแรกก็ได้เข้ารอบสองเลยมันก็ดูดีอยู่นะ
อ่า อ่าอ่าอ่าก็ไม่ไม่ได้แย่มากสิ่งที่เราฝึกมามันก็ไม่ได้สูญเปล่าเท่าไหร่อ่าโอเคเนาะเมื่อกี้เท่าที่ฟังเนี่ยก็รู้สึกว่า
อืมก็ไม่ได้แย่มาก ใช่ครับ
ก็เหมือนเกือบจะ success แต่ว่ามันก็ยังไปได้ไม่สุดในอีกเส้นทางหนึ่งเหมือนกันเนาะในสิ่งที่
ใช่
ที่เรารักกันเนาะแล้วทีนี้เนี่ย เรามาพูดถึงเรื่องของความ success กันบ้างดีกว่า
อืม
เพราะว่าบทสรุปของเมื่อกี้เนี่ยความ unsuccess เนี่ยคือตั้งแต่ e-sport เลยยันมาถึงเป็นนักดนตรีเนี่ย ก็ทั้งโดนโกงด้วย
ใช่
การแข่งขันด้วยในเรื่องของอารมณ์ด้วยความกดดัน แล้วก็ออดิชั่นก็ ยังไม่สำเร็จขนาดนั้นอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
พอใน part ของความสำเร็จอะ พอแบงค์บอกว่าตอนต้นแบงค์บอกว่ามาถึงจุดทุกวันนี้ได้งั้นแสดงว่ามันก็ต้องมีเรื่องของความสำเร็จเข้ามาอยู่ด้วยถูกไหมคะ ตอนนั้นมันเราคิดว่าสำเร็จมาถึงขั้นไหนแล้วอะ
ในเรื่องของ e-sport เหรอครับ
ใช่ค่ะ
ที่บอกว่ามันแบบมันเกินเลยไปมากก็เพราะว่าแบบ ที่เราตั้งไว้จริงๆมันแค่แบบเรื่องของเป็นแชมป์หรือว่ารองแชมป์ในประเทศแค่นี้เรารู้สึกว่าเรา happy เราโอเคกับมันแล้วแบบครั้งแรกเลยแค่ครั้งแรก
อืม โอเคกับมันแล้ว อ่าอ่าอ่า
แล้วแบบหลังจากเราได้มาครั้งแรกแล้วอะแบบครั้งต่อๆไปอะไรเงี้ย เรามันก็ยิ่งกดดันกว่าเดิมนะเพราะเราต้องรักษามาตรฐานด้วย
อ่าอ่าอ่า
เราที่แบบอืมเคยแชมป์
คือ ห้ามเสียชื่อเลย
ใช่
อ่าก็ถือว่าความสำเร็จในตรงนั้นมันก็คือเราได้ ได้แชมป์ด้วย
ใช่
ก็คือถือว่าเกินคาดกับตรงนั้นมากแล้วก็ถือว่า success กับตรงนั้นสุดๆไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ใช่ครับ
คือขออยากรู้ว่าถ้าถ้าเรากลับไปเล่นอีกอะมีคิดแบบมีมี plan ที่อยากจะกลับไปเล่นไหม
ไม่น่าจะมีแล้วแบบกลับไปแข่งแต่กลับไปเล่นเฉยๆอะได้อยู่เล่นขำ
อ่า อ่าก็คือก็คือง่ายๆคือตั้งแต่บอกตั้งแต่แรกคืออิ่มตัวคืออิ่มตัวไปแล้วจริงๆ
ๆใช่เอียนมาก
<laughs> คือเอียสุดๆแล้ว
เอียนมาก
อ่าถ้าสมมุติว่าจะกลับไปก็คือได้แค่แบบเล่นแบบเอาสนุกหรือเป็นเป็นโค้ชเฉยๆเป็นเบื้องหลัง
ใช่ไปเป็นเบื้องหลังดีกว่า
ขอไม่กดดันกับเบื้องหน้าแล้วเพราะว่าเราประสบความสำเร็จเราอิ่มตัวกับตรงนี้แล้วจริงๆ
อืม ไปกดดันคนอื่นดีกว่า
แล้วพอมาถึงเส้นทางที่สองเนี่ย ในเรื่องของการเป็นนักดนตรีอะ เราคิดว่าปัจจุบันอะ มาได้ถึงจุดไหนแล้วคะแบบกี่เปอร์เซ็นต์แหละของความสำเร็จ
สำหรับตัวเองคิดว่าแค่ประมาณ สามสิบสี่สิบ เราเรื่อยๆเหมือนแบบเราค่อยๆหยอดให้มันทีละนิดทีละนิดค่อยๆปลูก
อ่าค่อยๆก้าวไปทีละนิดอ่าอ่าอ่า
ใช่ เราไม่อยากเร่งมัน
อ่าเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรายังมีความสุขกับตรงนี้อยู่ถ้าเราไปเร่งมันจนสุดๆอ่ะกลัวเหมือนจะหมด passion กับในสิ่งสิ่งแรกถูกไหม
ใช่เพราะแบบสิ่งสิ่งแรกที่ทำอ่ะ Esport อ่ะเราเด็กด้วยเรามีเวลาเราสามารถ
อ่าอ่า
อัดเวลาไปกับมันได้เลย
อ่าแต่แต่ตอนนี้มันก็มีอะไรหลายอย่างเข้ามามันก็ต้อง manage เวลาให้ดีขึ้นเนาะเราโตขึ้นแล้วเนาะเออแล้วทีนี้เนี่ย
เต็มที่ ใช่เราก็ต้องแชร์ใช่ ใช่ครับ
ไอเปอร์เซ็นต์ที่เหลือที่อยากจะวางเอาไว้อะ มันคือ plan อะไรในชีวิตของเราบ้าง
ไอ้ส่วนที่หายไปอีกครึ่งหนึ่งเลยใช่ไหมครับ
อ่าอ่า
ก็น่าจะเป็นเรื่องของแบบ การเขียนเพลงการทำเพลงนานาแล้วก็แบบการสร้างแบบ
อืม
สร้างฐานฐานแบรนด์ของตัวเองใหม่สร้างภาพจำของตัวเองใหม่อันนี้อันนี้คือยากมากเลยสร้าง
อ่า อ่าอ่าอ่า
สร้างภาพจำใหม่
ก็คือการเป็นนักดนตรีของเราไม่ได้อยากเป็นแค่ เบื้องหน้าหรือเล่นให้คนอื่นดูอยากทำเบื้องหลังพวกแบบแต่งเพลงหรือเป็นโปรดิวเซอร์อะไรพวกนี้ด้วยถูกไหม
ใช่ก็แบบอาจจะทำให้ตัวเองด้วย
อ่า แล้วที่บอกว่าจะทำให้ตัวเองด้วยเนี่ยคือมี plan ไหมคะแบบเร็วๆนี้
ต้องรอ
หรือว่ายังรอก่อน
ใช่ต้องรอ ต้องรอเพื่อนแบบกลับมาจากต่างประเทศเลยอะไรอย่างนี้แต่เอาจริงก็คือเดี๋ยวตัวเองก็ต้องไปเหมือนกัน
อ่า อ่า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 
<laughs> อาจจะไปเจอกันที่นั่นก็ได้
อ๋อโอเค ก็คือก็มี plan แหละแต่แค่ ต้องรอแบบเวลาของเพื่อนกับเราด้วยที่มันแบบให้เข้ากันเพื่อจะ
ใช่
สร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาหนึ่งอันอ่าโอเคแล้วอีกอันหนึ่งตอนที่ในเรื่องของ
ครับ
I'm Success เนาะที่บอกว่าตอนที่เราไปประกวดหรือแข่ง The Voice เนี่ย ตอนนั้นเราไม่ผ่าน แล้วอนาคตอะมี plan ที่จะไปอีกไหม
มีนะครับก็พร้อมที่จะไปเสมอก็พร้อมฝึกฝนพร้อมที่จะไปเรารู้สึกว่า
อืม
ไม่ผ่านอ่ะมันก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะเราใน mindset ของเราอ่ะคือ The Voice อะมันไม่ใช่ตัวตัดสินเราอยู่แล้วอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
มันเป็นเหมือนสะพานที่แบบถ้าสมมุติเราได้เข้าไปเราได้ไปโชว์อะไรเงี้ยมันก็เหมือนแบบ
อืมอืม เส้นทางทางโอกาสของเราอีกหนึ่งอ่าโอเค
ไวขึ้นใช่เติบโตได้ไวขึ้น
แล้วถ้าถ้าได้ไปอ่ะ ถ้าได้ไปเนี่ยเป็นซีซั่นหน้าเลยไหม
ก็ใช่ครับ
ตอนตอนนี้คือฝึกเตรียมพร้อมไปซีซั่นหน้าเลยเหรอ
ไป ใช่ฝึกทุกวันเตรียมพร้อม
แล้วถ้าสมมุติว่าถ้าได้ไปจริงๆเนี่ยจะเอาเพลงอะไรไปประกวดฮะ
น่าจะเป็นเพลงไทยครับ
เพลงไทยแต่ว่าอ๋อคือยังไม่บอกชื่อเพลงขออุบไว้ก่อนเดี๋ยวไม่เซอร์ไพร่ส์
อืม ใช
ขอเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวไว้เซอร์ไพรส์นะอ่ะแล้วถ้าสมมุติว่ามีโค้ชเนี่ยเลือกเราสี่คนเลยอะเราอยากไปไปอยู่ทีมไหนคะ
เก็บไว้ก่อน โอ้ยถ้าถ้าพี่โอ๊ตยังอยู่นะ
อ่า
อยู่กับพี่โอ๊ต
<laughs> ทำไมอ่ะทำไมถึงอยากอยู่กับพี่โอ๊ตอ่ะ
ไม่คิด เขาดูเป็นคนที่กันเองเฮฮา
อ่า
อะไรอย่างนี้ดูกันเอง
อ่าเราก็คือเราไม่อยากเครียด
ใช่
อ่าอยากดูแบบสนุกจอยๆกับเขาเออเพราะเขาน่าจะมีประสบการณ์ของเด็กรุ่นใหม่มาเสนอกับเราได้เหมือนกันเนาะ
คิดแค่ตอนงานก็พอ ใช่
อ่าและทีนี้เนี่ยการทั้งสองเส้นทางที่เราเลือกมาเนี่ยมันต้องมีผลพลอยได้ตามมาด้วยถูกไหมไม่ได้แค่ความภูมิใจหรือความสำเร็จอะมันต้องมีรายได้ติดตัวมาด้วยอ่าตอนตอนนั้นตอนนั้นที่เริ่มเริ่มตั้งแต่แรกที่เรามีรายได้คือประมาณตอนอยู่ช่วงอายุเท่าไหร่คะ
ครับผม ประมาณ <laughs> อายุไม่แน่ใจก็ช่วงมปลายอะครับมปลายอืม
อ่าช่วงมปลาย ตอนตอนนี้ก็ปีสาม
ปีสามแล้ว
ประมาณสี่ห้าปี
สี่ห้าปี
อ่าสี่ห้าปีรายได้ประมาณกี่หลัก
ถ้านับจากสูงสุดเนาะไม่ใช่ช่วงเริ่มต้นก็จะประมาณหกหกหลักต้น
หกหลักต้นต้นโห
ๆซึ่ง
ก็คือหกหลักต้นต้นนี่คือเท่าเดิมมาตั้งแต่แรกเลยถูกไหมหรือว่าค่อยๆไล่
มันค่อยๆไล่ขึ้นไป
อ่าแต่หกหลักนี้คือเริ่มในช่วงปีเท่าไหร่ละ
อืม มกำลังจะมหกแล้วครับช่วงช่วงพีคพีคของตัวเอง
ก็คือต้นอยู่ในช่วงต้นอยู่นะก็ถือว่าอยู่ในช่วงต้นอยู่มีเงินแบบหกหลักเป็นของตัวเองแล้วเป็นรายได้ของตัวเองแล้วก็ถือว่าภูมิใจเพราะว่าเงินตรงนี้เราสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้เหมือนกัน
เลี้ยงดูตัวเองได้ใช่ครับ
มันเป็นรายได้ที่ได้จากสองเส้นทางอาจจะไม่เท่าได้ไม่เท่ากันใช่ไหมแต่ก็ยังสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้เลี้ยงดูครอบครัวได้แล้วก็เป็นความสุขให้กับตัวเองได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
อ่าแล้วรายได้ตรงนั้นล่ะเราไปเก็บไว้ไหนบ้างทำอะไรมีวางแพลนไว้ในชีวิตไหมว่าในอนาคตอะรายได้ของส่วนนี้
รายได้ส่วนเนี้ยก็ทุกวันนี้ก็ยังเก็บไว้อยู่นะก็แบบเก็บไว้อีกธนาคารหนึ่งยังไม่อยากเอามาใช้เราก็อยากศึกษาเรื่องการลงทุนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราแบบอยากได้เงินปันผลด้วยความเรามีเงินก้อนหนึ่งแล้วอะไรเงี้ย
อ่า อ่า อ่าก็คืออนาคตคือจะอยากมี plan ที่สามอีกเหรอแบบเส้นทางที่สามที่เราแบบที่ตั้งไว้อีกเหรอ
ไม่ไม่หรอกมันอาจจะเป็นแบบแค่ลงเงินไว้รอรับเงินปันผลเฉยๆครับเป็นรายเดือน
อ่าเป็นเงินเป็นรายเดือนไว้เฉยๆอ่าถ้าไม่รู้ว่าเงินส่วนนั้นจะไปทำอะไรคนข้างๆ
ใช่
<laughs> สามารถแบ่งได้ดิฉันพร้อมสแกน <laughs> พร้อมโอนได้เสมอโอเคเผื่อเผื่อไม่มีเพื่อนใช้เงินไง
อ
<laughs> เดี๋ยวไปช่วยืใช้โอเคค่ะแล้วการที่เราเนี่ยได้ลองมาทำในสิ่งที่แบบที่เรารักด้วยแล้วก็ลองทำในสิ่งที่เราไม่เคยจริงจังกันมาก่อนเนี่ยมันคือทั้งสองด้านเนาะที่แตกต่างกันมากแล้วคิดว่ารู้สึกว่าเราชอบแบบไหนมากกว่ากันในสองเส้นทางนี้
ม ชอบแบบความฝันแรกมากกว่าครับชอบเส้นทางดนตรีมากกว่าแต่ไม่ใช่ว่าไม่ชอบ Esport เลยนะ
อืมอืมอืม
เราแค่รู้สึกเรา happy กับการเล่นดนตรีมากกว่าแค่นั้นเลยถ้าไม่นับ่เรื่องของรายได้
อา อ่าก็คืออีกทางหนึ่งก็ไม่ได้แย่แต่แค่รู้สึกว่าทางนี้เรารักแล้วไปกับมันได้มากกว่าจริงๆอนาคตเรา
ใช่ไปได้นานกว่า
เราเราเห็นภาพของอนาคตของเส้นทางการดนตรีอ่ะได้ได้ได้ชัดกว่าง่ายๆเลยอ่าโอเคเมื่อกี้เราก็ถือว่าได้จบของความ
ใช่
success ไปแล้วเนาะก็ความ success ก็มีทั้งเยอะเหมือนกันนะและก็อนาคตก็มี plan ไว้เยอะเหมือนกันก็เป็นกำลังใจให้เชื่อว่าแบงค์น่าจะเป็นเด็กรุ่นใหม่คนหนึ่งที่น่าจะทำได้อยู่แล้วเออเพราะ
ขอบคุณมากครับ
<laughs> เชื่อเชื่อว่าทำได้เชื่อว่าทำได้เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะโอเคสุดท้ายนี้เนาะก็อยากให้แบงค์เนี่ยช่วยฝากอะไรหน่อยได้ไหมสำหรับคนที่กำลังตามหาความฝันให้กับตัวเองหรือคนที่อยากเป็นนักดนตรีด้วยนักกีฬา Esport อะไรเหมือนกัน
ก็อยากจะฝากคนที่มีความฝันทุกคนนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะบอกว่าเวลาแต่ละคนมันไม่เท่ากันอะแต่แบบคือทุกคนสามารถแชร์เวลาบางส่วนอะมาหยอดให้ตรงนี้ได้เรื่อยๆอะถือว่ามันจะน้อยอะแต่มันก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยไม่ได้ทำอะไรเลย
อืมอืม อืม อย่างน้อยขอให้ทุกวันมันเป็นโอกาสของเราเศษเสี้ยวที่คุณบอกว่ามันเป็นเวลาว่างอ่ะให้ลองเอามาเติมในสิ่งที่แบบมันเป็นความฝันเราในอนาคตจริงๆเพราะทุกวันหรือเวลาทุกครั้งมันคือโอกาสอะเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
อืมเอาจริงๆนี่คือแขกรับเชิญคนที่สามแล้วก็ถือว่ายังหล่อตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกเหมือนเดิม แขกรับเชิญของเราแต่ละคนนี้คือคมจริงๆและแตกต่างกันจริงๆเนาะโอเคค่ะอีกเรื่องหนึ่งคืออยากให้แบงค์เนี่ยช่วยฝากช่องทางการติดตามหน่อยได้ไหมเอ่ยว่าเร็วๆนี้เนี่ยเราจะมีอะไรไหมให้ติดตามหรือพวกคอนแทคฝาก ไอ จี หน่อยค่ะ
ได้ครับก็ Instagram กับ TikTok นะครับเป็นชื่อเดียวกันเลย J I A L E สองสี่เจ็ดนะครับก็จะลงพวกคอนเทนต์จะทยอยทยอยลงพวกคอนเทนต์ออกกำลังกายคอนเทนต์ดนตรีอะไรอย่างงี้ครับเรื่อย
อืม เอ้ยคอนเทนต์ออกกำลังกายนี่คือเป็นเส้นทางที่สามป่ะคะจะเป็นเทรนเนอร์เหรอคะ
ๆ <laughs> ไม่ได้เป็นเทรนเนอร์ครับแค่ออกเฉยๆมีมีเป้าหมายที่อยากออก
อ๋อแค่ออกเฉยๆไม่ใช่เส้นทางที่สามนะไม่ใช่เส้นทางที่สามโอเค
ใช่ เอ่ออยากเป็นสไปเดอร์แมน
โอเคค่ะอย่างที่เราคุยกับแบงค์ไว้ตั้งแต่ต้นเนาะว่าเส้นทางของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายไว้ตั้งแต่แรกเนี่ยอาจจะไม่ใช่เส้นทางของเราก็ได้หรืออาจจะเหมาะกับเราทั้งสองเส้นทางก็ได้เพราะแบงค์เนี่ยกว่าจะประสบความสำเร็จจนจนถึงทุกวันนี้ได้เนี่ยก็ยากลำบากเหมือนกันผ่านอุปสรรคมาเยอะเหมือนกันทั้งสองเส้นทางเลยทั้งเส้นทางที่เรารักด้วยแล้วก็เส้นทางที่เราไม่เคยจริงจังกับมันมาก่อนเนาะก็หวังว่าเรื่องราวดีๆในวันนี้เนี่ยจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณได้ลองตามหาความฝันในชีวิตตัวเองเนาะหรือ ทำควบคู่ทั้งสองเส้นทางเหมือนแบงค์เลยก็ได้ ขอบคุณแบงค์มากๆที่มาแชร์ประสบการณ์ในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครั
ขอบคุณค่ะ
บ
และใน อี พี หน้าแขกรับเชิญของเราจะเป็นใครติดตามฟังได้ในซักกว่าจะเซสสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ